สวัสดีครับ ผมชื่อเจนเทิลครับ วันนี้ผมจะมาชิมขนมปังนมสดนูเทลล่า จาก afteryou ครับ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะครับว่าอร่อยไหม เดี๋ยวเราไปแกะชิมกันนะครับ ว้าวนูเทลล่าเยิ้มเลย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับ
มันแช่เย็นมา
ครับมันแช่เย็นมาค่ะ
มันมีไส้ปะ
อร่อยมาก อร่อยมากเลยครับ รู้สึกว่ารสชาติเหมือนแบบ นมครีมผสมนูเทลล่าอะครับ อร่อยมากเลย หวาน หอมอร่อย ชอบมากเลยครับ มันมีไส้นมอยู่ในด้านในด้วยนะครับ อร่อยมาก ขนมปังนมสดนูเทลล่าเพื่อนเราไปชิมมานะครับ สวัสดีครับ